ລົບຮູບພາບພື້ນຫຼັງໄດ້ໂດຍບໍ່ຕ້ອງລົງໂປຣແກຣມໃດໆເພີ່ມເຕີມ ແລະທີ່ສຳຄັນຄືສາມາດເຮັດໄດ້ຟຣີອີກດ້ວຍ ການນຳເອົາຮູບພາບຕ່າງໆ ມາໃຊ້ໃນງານການອອກແບບ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຮູບພາບທີ່ຖ່າຍເອງ ຫຼືວ່າຮູບພາບທີ່ດາວໂຫຼດຈາກ Google ແນ່ນອນວ່າທຸກໆຮູບພາບຈະຕ້ອງມີ background ຖ້າວ່າເຮົາເອົາມານຳໃຊ້ໂດຍທີ່ບໍ່ໄດ້ລົບ background ອອກ ຮູບພາບເຫຼົ່ານັ້ນກໍຈະເຕັງກັນໄປໝົດ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ງານການອອກແບບຂອງເຮົາຫັ້ນມັນຮົກເຮື້ອ ເຊິ່ງວິທີການລົບພື້ນຫຼັງຂອງຮູບພາບນັ້ນ ມັนก็มีหลากหลายวิธี และก็หลายโปรแกรมที่สามารถเฮ็ดได้ ซึ่งนิยมกันใช้หลายแม่น Photoshop แต่ว่าการใช้ Photoshop นั้นต้องได้ใช้ความพิถีพิถัน ซึ่งจะต้องได้ใช้เวลาขณะหนึ่งในการลบ background เหล่านั้น นอกนั้นก็ยังมี Canva ที่เขาเจ้านิยมใช้ แต่ว่าเราจะต้องได้เสียเงินเพื่อซื้อ Canva Pro จึงจะสามารถเฮ็ดได้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้จึงอยากนำเสนอวิธีการลบพื้นหลังด้วย เอ ไอ ซึ่งเป็นการใช้งานผ่านเว็บไซต์ โดยบ่ต้องลงโปรแกรมใดๆเพิ่มเติมเลย และสามารถเฮ็ดได้ฟรีอีกด้วย ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ใดนั้นไปเบิ่งนำกันเลย ที่จริงแล้วเว็บไซต์ที่ใช้ลบพื้นหลังของรูปภาพนั้น มันมีหลายเว็บไซต์ที่สามารถเฮ็ดได้ แต่ว่ามื้อนี้จะมาเฮ็ดให้เบิ่งเว็บไซต์เดียว ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ข้อยใช้ตลอด แล้วก็เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเนียนที่สุดเลย ซึ่งว่าเว็บไซต์นั้นแม่น remove.bg นั่นเอง เห็นบ่ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า remove.bg แล้วก็ search หาเลย อ่า ตัวนี้เนาะ remove.bg จากนั้นเราจะเห็นเว็บไซต์ทำอิฐซึ่งเขาจะได้เขียนใส่ว่า remove background from image for free remove.bg คือตัวนี้แหละเป็นเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในมื้อนี้ก็ให้แต่ละคนคลิกใส่เลย พอคลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะเห็นหน้าต่างทำอิฐซึ่งอยู่ด้านเทิงเบื้องขวาหันจะมีคำว่า log in แล้วก็ sign up สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้แม่นเราบ่จำเป็นจะต้องได้ log in หรือว่า sign up ก็สามารถใช้งานได้คือกัน ซึ่งวิธีการใช้งานนั้นก็มีแต่คลิกคำว่า upload image เลย แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะอัปโหลด เพื่อที่จะลบพื้นหลังตัวนั้น เว็บไซต์นี้สามารถใช้ remove ได้ทั้งรูปภาพที่เป็นกราฟิก แล้วก็รูปภาพที่เราถ่ายเองก็มาลองเบิ่งเนาะตัวนี้จะเป็นรูปภาพที่เป็นกราฟิก ว่าผลการ remove มันจะเนียนส่ำใด โอเค ตัวนี้แม่นเฮา remove ออกมาแล้ว ซึ่งผลได้รับก็ค่อนข้างที่จะเนียนเลยแหละ คือแน่นอนนะ เอ ไอ ปัจจุบันเขาเจ้าถูกพัฒนามาพอสมควรแล้ว มันก็สามารถใช้การได้ดีเลยแหละ วันนี้จะลองมาดาวน์โหลดลองเบิ่งเพื่อที่จะได้เบิ่งกันชัดๆว่ามันเนียนส่ำใด โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นผลงานที่เฮา remove ออกมา ถือว่าตัดขอบได้ค่อนข้างเนียนเลยแหละสำหรับในส่วนของรูปกราฟิก ต่อไปลองมาเบิ่งรูปภาพในส่วนที่เฮาถ่ายเอง ว่ามันจะเฮ็ดได้เนียนส่ำใด ในส่วนของรูปถ่ายมันจะใช้เวลาในการประมวลผลประมาณหนึ่งย้อนว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างอยู่ในรูปภาพ แต่ว่าผลงานที่ออกมาก็ใช้ได้เลยแหละ เนียนเลย คือถ้ามันเป็นภาพที่มีความคมชัดสูงก็จะเนียนขึ้นตื้ม นี่ก็จะเป็นผลได้รับ คือตัดขอบได้ค่อนข้างเนียนแล้วก็ภาพบ่แตก ถือว่าเป็นภาพที่มีคุณภาพสูงเลยแหละ อันนี้แม่นอยากแนะนำทุกคนเลยว่า ถ้าว่าเราเอารูปภาพที่มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง มันจะเฮ็ดให้การตัดขอบหรือว่าการลบพื้นหลังหันมันบ่ค่อยจะเนียน ถ้าว่าเราใช้รูป portrait หรือว่ารูปเดี่ยว มันจะเฮ็ดออกมาได้ดีกว่า นอกจากที่เราลบพื้นหลังออกได้เราก็ยังสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้อีก ซึ่งเขาเจ้ามีพื้นหลังแนะนำให้ประมาณหนึงอยู่ในระบบ อันนี้เราก็เลือกใช้ได้เลย มันก็งามไปอีกแบบ เพราะว่ามันเฮ็ดออกมาได้ค่อนข้างที่จะเนียน เลือกลิ้นได้อย่างเพลินเลย ຍັງບໍ່ໝົດເທົ່ານີ້ ເວັບໄຊນີ້ຍັງສາມາດລົບອົງປະກອບຕ່າງໆທີ່ເຮົາບໍ່ຕ້ອງການຢູ່ໃນຮູບພາບ ແລະແນ່ນອນຄືໃຊ້ງານໄດ້ງ່າຍແຮງ ມີແຕ່ໃຫ້ເຮົາຄລິກໃສ່ທີ່ erase ແລ້ວກໍໄປເລືອກລົບອົງປະກອບທີ່ເຮົາຢາກລົບໄດ້ເລີຍ ແລະສິ່ງທີ່ວ້າວທີ່ສຸດກໍຄືເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປແຕ້ມຂອບອົງປະກອບທີ່ເຮົາຢາກລົບ ພຽງແຕ່ເຮົາແຕະໃສ່ແຄ່ບາງສ່ວນ ຫຼືວ່າທາສີໃສ່ແຄ່ບາງສ່ວນຊື່ໆ ແຕ່ວ່າ A I ມັນສາມາດຮັບຮູ້ໄດ້ວ່າເຮົາຢາກລົບໃນສ່ວນໃດ ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມອັດສະລິຍະຂອງ A I ແລະແນ່ນອນຜົນອອກມາກໍຄືນຽນກິບເລີຍ ແລ້ວກໍມາປັບແຕ່ງພື້ນຫຼັງຄືນໃໝ່ໄດ້ ບັດນີ້ເຮົາມາລອງດາວໂຫຼດເບິ່ງວ່າມັນຈະຊັດສ່ຳໃດ ຜົນອອກມາກໍຄືເປັນທີ່ໜ້າເພິ່ງພໍໃຈເລີຍແຫຼະ ສາມາດເອົາໄປນຳໃຊ້ໃນງານໄດ້ເລີຍ ບັດນີ້ເຮົາຈະລອງເອົາມານຳໃຊ້ໃນການສ້າງ Presentation ຫຼືວ່າຜົນງານໃດໜຶ່ງລອງເບິ່ງວ່າມັນຈະໃຊ້ໄດ້ຈິງບໍ່ ແລ້ວກໍ background ຫຼືວ່າພື້ນຫຼັງມັນຈະລົບອອກໄປບໍ່ ທຳອິດເຮົາກໍມາອັບໂຫຼດຮູບພາບທີ່ເຮົາເອົາໄປລົບ background ຫຼືວ່າລົບພື້ນຫຼັງຢູ່ໃນເວັບໄຊນັ້ນມາ ແລ້ວກໍມາລອງ insert ເຂົ້າລອງເບິ່ງ ແລ້ວກໍເຮົາຈະໄດ້ຮູບພາບທີ່ບໍ່ມີ background ມາໃຊ້ໃນງານ Presentation ແບບນີ້ໄດ້ ເຊິ່ງເຮັດອອກມາໄດ້ສວຍງາມເລີຍ ສີກໍບໍ່ພ້ຽນ ແລ້ວກໍພາບກໍບໍ່ແຕກອີກ ບັດນີ້ມາເບິ່ງໃນສ່ວນຂອງພາບກຣາຟິກທີ່ເຮົາໄປລົບພື້ນຫຼັງມັນອອກ ຕົວທີ່ເປັນພາບກຣາຟິກກໍຈະມີຄວາມນຽນຫຼືວ່າຊັດເຈນກວ່າ ເນື່ອງຈາກວ່າພື້ນຖານຂອງຮູບພາບແມ່ນມີຄວາມລະອຽດກວ່າຢູ່ແລ້ວ ຜົນທີ່ໄດ້ຮັບກໍແນ່ນອນວ່າມັນຕ້ອງນຽນກວ່າ ທັງນີ້ທັງນັ້ນເວັບໄຊນີ້ກໍຖືວ່າໃຊ້ງານໄດ້ດີຫຼາຍ ປະຢັດເວລາແລ້ວກໍປະຢັດງົບປະມານອີກ ໃຊ້ເວລາໃນການປະມວນຜົນບໍ່ຮອດ ສິບ ວິນາທີດ້ວຍຊ້ຳ ເພາະສະນັ້ນມັນກໍເໝາະສຳລັບງານທີ່ມັນເລັ່ງດ່ວນ ແຕ່ຕ້ອງການຢາກໃຫ້ຜົນງານອອກມາດີ ແລະແນ່ນອນວ່າໃຜໆກໍໃຊ້ໄດ້ ຜູ້ໃດກໍໃຊ້ເປັນ ເພາະວ່າມັນໃຊ້ການງ່າຍ ແຖມຍັງໃຊ້ໄດ້ຟຣີອີກ ສຳລັບການລົບພື້ນຫຼັງຮູບພາບກໍສິ້ນສຸດພຽງເທົ່ານີ້ ຖ້າໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມຊ່ອງໃຫ້ແດ່ ເພື່ອບໍ່ເປັນການພາດຄລິບຕໍ່ໄປ ຢາກຮູ້ວ່າຄລິບຕໍ່ໄປເຮົາຈະມາແຊເລື່ອງຫຍັງນັ້ນ ໃຫ້ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໄວ້ເລີຍ.